Guten Tag ครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ HardtobTV นะครับผม ตอนนี้ก็จะมาอยู่ในช่วงที่อ่าน patch แล้วกันนะครับ ซึ่งที่ผมบอกไว้ล่าสุดก็คืออ่าเกี่ยวกับ Commonwealth แล้วก็ Submarine นะครับ แล้วก็เรื่อง patch ที่จะอ่านเนี่ยก็คือผมบอกไว้แล้วว่าขอให้มันนิ่งๆ หรือว่าตรงๆ ไม่มีการปรับเปลี่ยนก่อน เพื่อที่จะ ไม่เป็น fake news แล้วกัน ซึ่งตอนนี้ผมก็ จะต้องมาอ่านต่อแล้ว โอเค ตอนนี้ทุกคนจะเห็นคลิปอ่า teaser ไม่ใช่ teaser ที่เป็นคลิปตัวเต็มนะผมของอัปเดต สิบสามจุดสอง ในวันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ โดยอีเวนต์อะไรเงี้ยก็จะเห็นแล้วตามในวิดีโอเลย แต่ว่าที่ผมจะมาเจาะลึกก็คือตรง submarine นะครับผม อ่าทุกคนเนี่ยน่าจะพอเข้าใจหลายๆอย่างแล้ว แต่ว่าผมจะอัปเดตให้ ในจุดหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตรงไหนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจผมจะอธิบายให้ แบบ ลึกๆเลยนะครับผม ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามีตรงไหนบ้างนะ ก็อันดับแรกเลยนะผมตอของ submarine เนี่ยทุกลำเนี่ยจะถูกปรับให้ อ่าในระยะ สองจุดเก้า กิโลเมตรนะครับผม damage จะเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จนกว่าจะเป็น สองจุดเก้า ถึง อ่า สามจุดศูนย์ กิโลเมตรเนี่ย damage จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับผมจนกระทั่งครบร้อยและเมื่อถึง สาม กิโลเมตรเนี่ย ก็จะครบร้อยนั่นเองนะผม แล้วก็ตอร์ปิโดเนี่ย แบบทั่วไปก็จะถูกปรับให้อ่าระยะทำการนะผมเท่ากันกับอ่าตอแบบ homing ก็คือตอนมันจะมีช่วงที่อ่าจุดบอดของตอครับผมก่อนที่ตอจะทำการนะครับผม คือ ตอไม่มี damage แล้วกันอืมช่วงนี้ผมช่วงบอดเนี่ย ของอ่าตัวตอทั่วไปเนี่ยจะ ถูกปรับให้มี ขนาดเท่ากับของตอ homing ที่มีเพียงแค่ สี่ร้อย เมตรนะครับผม สี่ร้อย เมตรนี้ก็คือจากปาก อ่าจากตรงหัวเรือของ submarine เนี่ย ยาวไปถึง สี่ร้อย เมตร ก็จะตอก็จะมี damage แล้วโอเค ก็ต้องคำนึงนะครับผมในระยะ สาม กิโลเมตรนะครับผมตีไปมาให้แค่นี้แล้วกันประมาณ สาม กิโลเมตรนี่คือหนักแล้วก็ต้องอย่าเข้าใกล้นะครับผมไม่งั้น damage จะเหลือแค่หนึ่งส่วนอ่าหนึ่งส่วนสิบเห็นไหมก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โอเค ต่อมาครับผมนี่คือเรื่องต่อนะ ต่อไปครับที่ sonar ping ครับผม sonar ping เนี่ยถูกปรับให้สามารถแกะรอยได้ง่ายขึ้นนะผมสามารถคาดเดาได้ว่า submarine จะไปทางไหนนะผมเช่นว่าถ้า submarine ยิงมาตรงๆ แล้ว submarine เดินหน้าเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าเป็นคลื่นตรงตรงๆมา ตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ basic เกินไป ผมยังไม่เห็นว่า ถ้าหากเราเล่นไปด้านข้างเนี่ย submarine เล่นไปด้านข้างแล้วยิง sonar ping มา หรือว่า อ่าแล่นไปแล่นถอยหลังแล้ว sonar ping มาจะเป็นยังไง อันนี้เราต้องรอดูก่อนนะครับผม เพราะว่า มันเป็นคลื่นเป็นลูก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 มา ซึ่งอาจจะต้อง ไปดูในตัวเกมว่า อ่า สิบสามจุดสอง เนี่ย submarine เนี่ย sonar ping เนี่ยมีปัญหาขนาดนั้นไหมมีอะไรที่ปรับให้ อ่าถูกล่าได้ง่ายแกะรอยได้ง่ายขึ้นจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมตรงนี้ผมยังไม่สามารถ confirm ได้แต่ก็คือเห็นได้ชัดมากขึ้นแหละไม่ใช่ว่าเป็นวงๆมาแค่นั้นคราวนี้คือเห็นเป็น เห็นเป็นแบบเอาลูกศรมาเลยอ่ะ นั่นแหละประมาณนั้นนะผมในตามในวิดีโอเนี่ยนะ แล้วก็การมองใต้น้ำครับผมเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย submarine จะมองใต้น้ำไม่ค่อยชัดหรือมันจะมืดๆนั่นเองครับผมการที่จะมองได้ก็คือต้องเปิดด้วยการกด shift เพื่อเข้าสู่โหมดเล็งหรือว่าใช้ hydrophone นะผมแต่ตอนนี้ไม่แล้วก็คือกดปุ่มตัว N นะครับผมก็จะสามารถมองเห็นได้เลย แล้วก็การ แจ้งเตือนเมื่อตอนที่จะชนตอนอยู่ใต้น้ำผมก็จะมีการแจ้งเตือนพร้อมรวมถึงเพิ่ม ไอคอนขึ้นมาเหมือนตอนที่ถูก detect ตอนอะไรเงี้ยผมก็จะขึ้นมาให้ อ่ะตรงนั้นนะผมเป็นรายละเอียดยิบย่อยที่ ถูกปรับใหม่ แต่ว่ามีตรงนึงนะผมที่ผมเจอมาใน box นะครับผมก็คือเกี่ยวกับอัปเกรดของ submarine ที่ถูกปรับไปนะ ก็ทุกลำที่ผมเล่นมาเนี่ยก็จะถูก ปรับหมดเลยนะผมฉะนั้น สามจุดสอง submarine จะถูกแก้เยอะมากกับผมเรื่องต่อก็แล้วเรื่องอะไรก็แล้วคราวนี้มาเกี่ยวกับอัปเกรดนะผม ก็ อัปเกรดอันแรกเลยครับก็คืออ่า เอส เอส จี Modification T นะผมก็คือในซอสห้านะผมอันนี้โดนลบออกจากเกมไปเลย ทำให้อ่า ขึ้นผิวน้ำช้าลงหรืออะไรอย่างเงี้ยผมมันจะถูกกลายเป็นอย่างนี้แทนนะผมคือในซอสห้าถูกหายไปแล้วก็คือตัวนี้ครับผม อ่าอันนี้จะไม่สามารถไม่มีแล้วไม่มีแล้วแล้วก็จะมี control mod one นะผมแล้วก็ ต่อ lookout เนี่ยก็คือเอ้ยเอาต่อ lookout ครับผม ของ submarine จะไม่สามารถใช้ได้อีกต่อไปนะผมแล้วก็ sonar mod two นะผมจะย้ายจากซอสสามผมไปซอสสองแทนนะแล้วก็ เอส เอส จี mod สอง mod สองในซอสสี่นะผมที่ผมจะใส่ combine ติดต่อกันไว้นะผมก็ถูกเปลี่ยนชื่อให้เป็น เอส เอส จี เฉยๆเลยครับผมแล้วก็ถูกปรับใหม่ให้จากการหักหางเสือในการเลี้ยวแล้วก็ ครีบในการดำน้ำเนี่ยจาก ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แทนอันนี้ก็คือ buff ขึ้นมานั่นเองครับผมทำให้การเอาออกไปของในซอสห้าเนี่ยอย่างน้อยก็คือ ทำให้ ซอส สี่อ่ะโอเคขึ้นนั่นเองครับผม มันก็ทดแทนกันได้ทดแทนกันได้แต่ก็ไม่ได้ คล่องตัวเหมือนกับ อ่า patch สิบสามจุดหนึ่ง ลงไปนั่นเอง โอเค ต่อมา Damage Control mod สามนะผมจะเพิ่มเข้ามาในซอสสองให้สำหรับ submarine นะครับผมโดยสเกลเป็นตามนี้ผมคือลด damage จากไฟและน้ำท่วม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่ใช่ลดโอกาสนะ แต่ลด damage ที่ได้รับลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของไฟกับน้ำนะ แล้วก็ ต่อทู mod ทีนะผมอันนี้เพิ่มมาสล็อตห้านะผมที่ มีอันที่ถูกเอาไปโดยเพิ่ม damage เนี่ยต่อทุกๆอันเลยครับผม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผมอันนี้ก็ หลายคนก็จะมองว่าจะมาใช้ดีไหมนะผมต่อตามจริงแล้วอันนี้อย่าเพิ่งรีบ ตัดสินใจใช้นะผมมันมีอันนึงอยู่ก็คืออ่า อ่า SS Reinforce นะผมก็คือ อ่าเกี่ยวกับ ของ submarine แหละมันคือของ submarine ในซอสห้าเหมือนกันนะผมคือป้องกัน หรือก็คือลด damage จาก depth charge ลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ใต้น้ำย้ำว่าอยู่ใต้น้ำเท่านั้นนะผมจะ ลด damage จาก depth charge นั้นลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็สำคัญนะครับผมอย่างเช่นเรือ อู สี่ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ย โดน depth charge ประมาณ สาม ลูก ถึง สี่ ลูกติดต่อกันในระยะที่โดนฮิตตรงๆแล้วกันไม่ใช่ว่า radius นะ ก็ก็จมได้ฉะนั้นอันนี้ก็สำคัญนะครับผมแต่ว่าต่อที่ว่าเพิ่ม ต่อ damage ต่อ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนั้นมันก็ก็คุ้มอ่าเราก็ต้องมาดูว่าผมว่าอันไหนดีกว่ากันนะ ต่อมาครับผม Special Upgrade นะผม อ่าตรงนี้จะมีขายใน Armory ซึ่ง อ่ามันจะทำให้ consumable ของ ตัวอ่า submarine เนี่ยใช้งานได้ดีขึ้นนะผมหรือว่าเพิ่ม action time ลดอะไรก็ว่าไปนะผมอย่างเช่นอันแรกเลยนะผมก็คือ Battery Unit นะผม mod หนึ่งใส่ใส่ได้ในซอสสอง ก็ เพิ่ม action time นะผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือ อ่าพวกเรืออูหรือว่าเรืออีนะผมที่มี Battery Unit Search เนี่ยก็ จะทำให้ใช้งานไอ้ mod เนี้ยได้ดีขึ้นนั่นเองครับผมอันนี้ก็อยู่ในซอสสองนะก็เลือกใช้ดูนะผมว่าซอสสองเนี่ยโอเคไหมนะ แล้วก็อีกอันนึงครับผมก็คือ Submarine Search mod หนึ่งเหมือนกันนะอันนี้แต่อยู่ในซอสสามนะ ก็เรื่อง เกี่ยวกับการ prepare ในช่วงต้นเกมแล้วก็เรื่อง reload เนี่ยจะใช้เวลาน้อยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผม อ้าวเรือผิวน้ำก็ใส่ได้นะสำหรับลำที่มีนะผมใช้ได้เหมือนกันแต่อยู่ในซอสสามนั่นเองนะ อ่า โดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็คือที่เราจะเห็น เกี่ยวกับ submarine ในเกมเนี่ยเราจะเห็นว่ามีลำหนึ่งนะผม สายที่ทีหนึ่งเลยก็คือของอังกฤษไม่ค่อยจะโดดเด่นนั่นเองนะ อ่าตอนนี้ก็เลยถูกปรับมาให้ ต่อ damage เพิ่มขึ้นนะผมโอเคเดี๋ยวผมจะมา สรุปเลยนะสรุปแล้วก็คือต่อ damage นะผมต่อทั่วไปเลยแบบอ่าไม่ใช่ต่อ homing นะของทุกลำนะผม damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตอ homing ของอังกฤษ damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็เอาเรื่องนะครับผม แล้วก็สำหรับเรืออูนะ เรืออู หนึ่งศูนย์เก้า ที่อยู่ใน tier แปด และเรืออู สองห้าศูนย์หนึ่ง ที่อยู่ใน tier สิบ นะครับผม มีการถูกปรับนะครับผม ปรับเรื่องระยะตอทั่วไปนะ ตอแบบ ตอตรงๆอ่ะ ไม่ใช่ตอ homing นะครับผม standard ตอนะ ก็ มาดูที่เรือ อู หนึ่งห้า เอ่อ อู หนึ่งเก้าศูนย์ ก่อนเลยนะ ก็ เอ่อ ตอแบบสต็อกเนี่ย เพิ่มระยะนะครับผมจาก ห้าจุดห้า เป็น เจ็ด กิโลเมตรแทน แล้วก็พอ research แล้วเนี่ยจาก หกจุดสาม เป็น เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรแทนนะครับ และใน tier สิบ อู สองห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ แบบสต็อกก็ถูกปรับนะจาก หกจุดสาม เป็น เจ็ดจุดห้า กิโลเมตร และต่อแบบ research ก็ หกจุดสาม เป็น แปด กิโลเมตรนั่นเองครับผม โดยรวมแล้ว เรืออูสายทีเนี่ยถูกปรับเยอะมากครับผม เพราะว่าเนื่องจากว่ามีแค่แท่นหน้าเนาะใน tier สิบนะ แล้วก็สู้กับ อ่าอย่าง tier อ่าอย่างเรือ research เรือเรือ เรือฐานไม่ได้นะผมอย่างเรือ อู สี่ห้าศูนย์หนึ่งเนี่ย เพราะว่าอ่า ตัวเรือ อู สองห้าเนี่ยสองห้าศูนย์หนึ่งเนี่ย เนื่องจากที่ว่า ตอแบบทั่วไปเนี่ยมันสั้นมากครับผมทำให้ต้องเล่น shotgun แล้วมัน shotgun ยากไง แล้วก็หันไปเล่นแบบ sonar ping ดีกว่า อันนี้ตอนที่ผมเล่นในตอนก่อนนะผมคิดว่าเล่นแบบนั้นน่าจะง่ายกว่าผมจนกระทั่งมีเรือ อู สี่ห้าศูนย์หนึ่ง เข้ามา ก็เลยทำให้เล่น อู สี่ห้าศูนย์หนึ่ง ยังจะง่ายกว่าเยอะครับผมเพราะว่าแล่นใต้น้ำเร็วมากนั่นเองนะ ทำให้หนีได้คือง่ายขึ้นถึงแม้จะเลือดน้อยแต่ว่าโอ้เรื่อง ความคล่องตัวนี่ใช้งานได้ครับผมเพราะว่าเป็นเรือที่สั้นมากครับผมเทียบเท่ากับ tier หกนั่นเองนะเรือเป็นเรือสั้นเท่า tier หก เรือคล่องตัวมากแต่คราวนี้ก็ต้องมาดูว่าผมว่าการปรับเปลี่ยนขนาดนี้ทำให้เรือ อูทุกลำเนี่ย ใช้ตอแบบทั่วไปแบบนั้นได้ แรงขึ้นขนาดไหนจะน่ากลัวไหม หรือว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูดูกันนะ แล้วก็ การปรับ consumable หรือการปรับอัปเกรดของเรืออูเนี่ย อัปเกรดของ submarine สิอืมทั้งหมดเนี่ยโดยรวมแล้วผมมองว่ามันเป็นการปรับ balance โดยที่ไม่ให้เสียรูปเกมมากเกินไป ก็ต้องมารอดูว่าอ่า tactic เก่าใช้งานได้ไหมตรงไหนมีปัญหาแล้วต้องปรับเปลี่ยนตรงไหน อ่าแต่ผมมองคร่าวๆแล้วเนี่ย การปรับเอาอ่า เอส เอส จี Mod T ออกไปเนี่ย ในซอสห้าเนี่ยผมมองว่า อืมไม่ได้ไม่ได้ส่งผลมากขนาดนั้นนะผมเพราะว่า อ่าบางจุดเนี่ย มัน มันเกินมากสามมันเกินมันเกินกว่าที่ควรจะเป็น ครับผมเพราะว่าเรา stack mod สี่ในซอสสี่และเรา stack ในซอสห้าด้วยพอเอาสองอันมารวมกันปุ๊บ บางทีมันมันมากเกินไป อืมแล้วก็คราวนี้ในซอสสี่ถูก buff เพิ่มขึ้นให้ อ่าเลข ratio เนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยก็โอเคไปเลย ก็เดี๋ยวรอรอดูว่าว่าต้องมีการปรับตรงไหนบ้างซึ่งมันมีการปรับอยู่แล้วแหละ ส่วนสำหรับอันไหนที่ถูกเอาออกอันไหนที่ถูกเปลี่ยนสล็อตเนี่ย คนไหนที่มีอยู่แล้วผมอันไหนที่ถูกเอาออกจากเกมก็จะได้เงินคืนนะแล้วก็ส่วนอันที่ถูกปรับสล็อตก็จะได้เงินในอัตราที่อัตราส่วนที่แตกต่างกันคืนนั่นเอง โอเคอัปเดตสำหรับ submarine ในแค่นี้นะครับผมส่วน patch ต่อไปเนี่ยผมเช็คแล้วว่ามีอะไรที่ต้องปรับ มีอะไรไหมมันโดยรวมแล้วผมมองว่าไม่มีอะไรมากนะผมก็เลยขอมาอัปเดตเรื่อง submarine แล้วกันที่เปลี่ยนไปเลยนะผม อ่ะอันนี้ก็ไปแล้วผมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับผมเพื่อเพิ่มการมองเห็นให้กับช่องของพวกเรานะครับผมแล้วก็สนับสนุนได้โดยตรงด้วยการกดลิงก์ข้างล่างนะครับผม Tipme นะผม จะเท่าไหร่ไม่ว่านะผมโอเคอันนี้ก็ไปแล้วเจอกันครับผม